การแก้สมการกำลังสอง ที่อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์โดยการใช้สูตรในการหาก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบรากที่สองของ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ยกตัวอย่างเช่น สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ นักเรียนจะต้องเทียบรูปแบบให้ได้ว่า ค่าของ a b และ c คือตัวใด อย่างในที่นี้จะเห็นว่า ค่าของ a ก็เท่ากับสอง b ก็คือบวกสาม c ก็คือบวกหนึ่ง จากสูตรในการหา ให้นักเรียนแทนค่า a b และ c ลงในสูตรในการหาก็คือ จะได้ x เท่ากับ ลบ b ก็คือลบสาม บวกลบรากที่สองของ b กำลังสองก็คือ สามยกกำลังสองลบสี่ คูณ a คูณ c หารด้วยทั้งหมด สอง เอ ซึ่งจะได้เท่ากับ เก้า ลบแปด ภายในราก ถ้ามีค่าบวก ให้นักเรียนแยกออกมาคิดก็คือ จะได้ลบสามบวกหนึ่งหารด้วยสี่ ก็จะได้ค่า x เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง ถ้าเป็นค่าลบ ก็จะได้ลบสามลบหนึ่งหารด้วยสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ในที่นี้ค่าของ a ก็คือสามค่าของ b ก็คือลบห้าค่าของ c ก็คือลบหนึ่ง แทนลงไปในสูตรจะได้ x เท่ากับลบ b ก็คือลบด้วยลบห้า บวกลบรากที่สองของ b กำลังสองก็คือลบห้ากำลังสองลบ สี่ เอ คูณ c หารด้วยทั้งหมด สอง เอ ก็คือสองคูณสาม ลบห้ายกกำลังสองได้ยี่สิบห้า ลบ สี่ เอ ซี ตรงนี้ให้นักเรียนระวัง ถ้านักเรียนไม่ใส่วงเล็บนักเรียนจะพลาดได้ง่าย จะเห็นว่าลบคูณลบจะได้บวกเพราะฉะนั้นข้างในนี้จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้าบวกสิบสอง จะได้ผลลัพธ์คำตอบก็คือ x เท่ากับ ห้าบวกลบรากที่สองของ สามสิบเจ็ดหารด้วยหก ทำให้สามารถถอดรากได้นักเรียนก็เขียนรากทิ้งไว้ อย่างในที่นี้จะเห็นว่า ภายในราก ติดลบ ถ้าอยู่ในระบบจำนวนจริง จะไม่มีจำนวนจริง ที่สอดคล้องกับสมการ เพราะฉะนั้นในการใช้สูตรในการหานักเรียนจะต้องคล่องตัวในการหา ซึ่ง รูปแบบของ สมการควอดราติกก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ ค่าของ x จะได้เท่ากับลบ b บวกลบรากที่สองของ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หารด้วยทั้งหมด สอง เอ แนะนำในการใช้สูตรในการหา สมการควอดราติก ให้นักเรียนทำสามขั้นตอนดังต่อไปนี้เพราะจะทำให้การใช้สูตรกระชับ ยกตัวอย่างเช่น สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ จากสูตรในการหาจะเห็นว่า เราสามารถจะได้ลบ b ทันทีก็คือพจน์กลาง ให้นักเรียนทำดังต่อไปนี้ จากสมการ จะได้ x เท่ากับ ลบสาม บวกลบให้นักเรียนเขียนทิ้งไว้ก็คือนำเอาพจน์กลางมาเขียน เครื่องหมายตรงข้าม เสร็จแล้วให้นักเรียน ทำขั้นตอน b กำลังสองลบ แต่นำมาคิดข้างนอกในที่นี้จะได้ลบสามยกกำลังสอง ก็คือเก้าลบให้นักเรียนเขียนทิ้งไว้ เสร็จแล้วให้นักเรียนมาดำเนินการขั้น สี่ เอ ซี ก็คือนำสี่ คูณ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองกับค่าของ c นักเรียนจะเลือกคูณตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้อย่างในที่นี้จะเห็นว่า สี่คูณสองได้แปด แปดคูณบวกหนึ่ง ได้บวกแปด ก็จะได้ เก้าลบด้วยแปด ให้นักเรียนพิจารณาผลลัพธ์ ว่าผลลัพธ์ที่ได้สามารถถอดรากได้หรือไม่ถ้าถอดรากได้ให้นักเรียนถอดรากให้เสร็จสิ้น อย่างที่นี้จะเห็นว่า เก้าลบแปดได้เท่ากับหนึ่ง รากที่สองของหนึ่งก็คือหนึ่งเพราะฉะนั้นการถอดรากจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็จะได้ลบสามบวกลบหนึ่ง หารด้วยทั้งหมด สอง เอ ก็คือส่วนด้วยสี่ นำมาคิดคำตอบ ทั้งค่าบวกและก็ค่าลบซึ่งจะได้ค่า x เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสองกับลบหนึ่ง นักเรียนดูใหม่ อย่างในที่นี้จะเห็นว่า ค่าของ x จะเท่ากับ นำเอาสัมประสิทธิ์พจน์กลางมาเครื่องหมายตรงข้ามก็จะได้ x เท่ากับ ห้า บวกลบ เขียนทิ้ง ยี่สิบห้า ลบก็คือเอา ห้า ยกกำลังสองลบทิ้ง เสร็จแล้วนำสี่ สี่คูณสามได้ สิบสอง สิบสอง คูณลบหนึ่งก็ได้ลบสิบสอง หาผลลัพธ์คำตอบ ก็จะได้ สามสิบเจ็ด ซึ่ง สามสิบเจ็ด ไม่สามารถจะถอดรากได้ นักเรียนก็นำมาเขียน รากที่สองของ สามสิบเจ็ด ส่วน สอง เอ ก็คือส่วน หก สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก เจ็ด เอ็กซ์ ลบสอง เท่ากับศูนย์ นักเรียนจะได้ทันทีก็คือ x เท่ากับ ลบเจ็ดบวกลบ ลบเจ็ดยกกำลังสอง สี่สิบเก้า ลบเขียนทิ้ง ขณะ ซี เอ ซี นักเรียนนำสี่มาคูณลบสองก่อนก็ได้ ก็จะได้ ได้ลบแปด ลบแปดคูณสี่ได้ลบสามสิบสอง นักเรียนบวกลบกัน ในที่นี้จะได้ แปดสิบเอ็ด ซึ่ง แปดสิบเอ็ด สามารถถอดรากได้ก็คือ เก้า ให้นักเรียนนำมาเขียนก็จะได้ลบเจ็ดบวกลบเก้า ส่วน สอง เอ ก็เท่ากับ ส่วนแปด ถ้าเป็นค่าบวกก็จะได้ลบเจ็ดบวกเก้าก็คือสอง ก็จะได้ x เท่ากับเศษสองส่วนแปด หรือ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ ถ้า x มีค่าเป็นลบก็จะได้ลบเจ็ดลบเก้าก็ได้ลบสิบหก ลบสิบหกหารแปดก็คือลบสอง ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกสองเท่ากับศูนย์ จะได้ x เท่ากับ สองบวกลบ สี่ลบ ซี เอ ซี สี่ สอง แปด แปด ห้า สี่สิบ ก็จะได้ลบสี่สิบ ลบกันจะได้ลบสามสิบหก ดังนั้นจะได้ สองบวกลบรากที่สองของลบสามสิบหกหารด้วย สอง เอ ส่วนสิบ ถ้าอยู่ในรูปลักษณะของระบบจำนวนจริง ตอบได้เลยว่าไม่มีค่า x ที่เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการ เพราะภายในรากที่สองติดลบ แต่ถ้าอยู่ในระบบของจำนวนเชิงซ้อน นักเรียนจะได้ รากที่สองของลบสามสิบหกก็จะได้เท่ากับ หก ไอ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในลักษณะของจำนวนเชิงซ้อนเซตคำตอบก็จะได้ x เท่ากับ สองบวกลบ หก ไอ ส่วนสิบ ซึ่งในลักษณะของการใช้สูตร ถ้านักเรียนฝึกฝน นักเรียนควรจะทำให้กระชับ ทำให้เร็ว และต้องไม่ผิดพลาด ซึ่งจะทำให้นักเรียนมีความคล่องตัวในการแก้สมการ ขอให้นักเรียนได้ฝึกฝน และเพิ่มความมั่นใจในการกระทำให้มากที่สุด